ครับเนี่ยเป็นภารกิจ วาระแห่งชาตินะครับ ลูกค้าซื้อตัวB612 ไปนะครับ ได้ดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดค่อนข้างต่ำนะครับนี่เดี๋ยวเราลอง test ในพื้นที่กรุงเทพเนาะไม่ได้ใส่เสานะครับ เหมือนกันกับลูกค้านะครับ ขึ้นสัญญาณ 3 ขีดนะครับ แล้วก็ต่อผ่านสายแลนนะครับผม ในส่วนของตัวหน้า interface ตั้งค่าก็จะเป็น NT ตัว 2003 นะครับ ก็คือ TOT 2003 นั่นเอง คือสัญญาณที่จับได้จะเป็น 52017 นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสของ TOT โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู test speed นะครับ ก็จะขึ้นเป็น TOT นะครับ ลูกค้าบอกว่าเมียบ่นแล้วนะครับ อันนี้จัดเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ก็ปกติถ้าเป็น TNT ที่กรุงเทพก็จะได้ประมาณ 20 บวกอยู่แล้วครับ จริงๆตัวNT นี่เขาจะไม่ได้ max speed แล้วนะครับ ตัวหลังๆมาจะไม่ได้ max speed แล้วนะครับ เป็นตั้งแต่รวม ระหว่าง TOT กับ CAT ก็ไม่ได้ max speed นะครับ ก็จะให้ดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดมาค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเวลาเรา test ทุกครั้งเนี่ยขั้นต่ำจะการันตีได้ประมาณ 20 อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ห้องผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับห้องกระจกนะครับเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ใต้ตึกด้วยนะครับผม เนี่ยครับก็ไม่มีเสานะครับผม สัญญาณก็ 3 ขีดเท่ากับลูกค้านะครับ ดังนั้นตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ดูดสัญญาณเข้ามาได้นะครับ ซึ่งลูกค้ามี Zyxel ดังนั้นมันอาจจะทำให้อันนี้ผมก็จะขึ้นมาเป็น 4 ขีดละ ก็จะของผมอาจจะดีกว่าลูกค้าหน่อยนึงนะครับเห็นไหมลงไปละเป็น 3 ขีดนะครับ ดังนั้นสัญญาณผมอาจจะดีกว่าลูกค้านิดนึงนะครับ ดังนั้นก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองส่งเสาไปให้ลูกค้าทดสอบนะครับ เผื่อมันจะดีขึ้นนะ โอเคครับขึ้นมาอีกละ4ขีดนะครับ